ถ้าคุณกำลังจะไปเที่ยว ฉันมั่นใจว่าคุณต้องลืมของที่มีประโยชน์บางอย่างแน่ๆ อย่างเช่นดินสอสีหรือปลอกหมอน ฉันได้รวบรวมเคล็ดลับการเดินทางที่ดีที่สุดสำหรับวันหยุดพักผ่อนที่ดีที่สุดมาให้คุณแล้ว คุณควรจะคิดอย่างรอบคอบเวลาวางแผนไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง เพื่อความยืดหยุ่นในการจัดทริป หลีกเลี่ยงการไปเที่ยวในเดือนกรกฎาคม คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางในช่วงฤดูการท่องเที่ยว เพราะมันแพงเกินไปแล้วก็มีผู้คนจำนวนมาก ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการท่องเที่ยวคือช่วงที่อยู่ระหว่าง High Season และ Low Season ตัวอย่างเช่นในกรีซคือเดือนเมษายนและพฤษภาคม และกันยายนถึงตุลาคม อากาศจะยังดีอยู่ และคนก็ไม่เยอะ ราคาที่พักก็ถูกกว่า เมื่อค้นหาเที่ยวบินให้ทำในโหมดไม่ระบุตัวตนเสมอ ถ้าคุณค้นหาในโหมดปกติ ไฟล์คุกกี้ที่มันบันทึกไว้ก็จะติดตามการค้นหาของคุณ และเที่ยวบินที่ถูกกว่าก็จะถูกทำให้เห็นน้อยลง เนื่องจากคุณค้นมาระยะหนึ่งแล้ว อย่าให้เป็นแบบนั้นเข้าโหมดไม่ระบุตัวตนเสมอ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ การเลือกประเทศบ้านเกิดและสกุลเงินอื่น ซึ่งเป็นประเทศที่มีอัตราแลกเปลี่ยนดีกว่า ด้วยวิธีนี้คุณสามารถซื้อตั๋วในสกุลเงินต่างๆ ซึ่งจะถูกกว่ามาก ต่อไปเมื่อซื้อตั๋วให้สร้าง Account ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเดินทางด้วยสายการบินใดก็ตาม สายการบินจะให้ไมล์สะสม และเมื่อมีมากพอคุณก็จะได้เที่ยวบินฟรี แม้ว่าคุณจะเดินทางกับสายการบินที่แตกต่างกัน อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ และใช่ อย่าเพิ่งทิ้งตั๋วเครื่องบินของคุณหลังจากการเดินทาง จนกว่าคุณจะเห็นว่ามีการโพสต์จำนวนไมล์สะสมใน Account ของคุณเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ถ้าคุณจำเป็นต้องยกเลิกตั๋วแบบขอคืนเงินไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งยกเลิก และไม่ต้องไปแสดงตัว เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นและเที่ยวบินถูกยกเลิก คุณก็จะได้เงินคืน เพราะยังไงก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณจะไม่เดินทาง สำหรับการเลือกที่นั่ง ถ้าคุณบินกับใครสักคน อย่าเลือกที่นั่งติดกัน ทำให้มีที่ว่างตรงกลางไว้ และมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะไม่ถูกจองจนกว่าเครื่องบินจะเต็ม ถ้าคุณโชคดี คุณจะได้ถึงสามที่นั่งสำหรับคุณสองคน แต่ถ้ามีคนมานั่งตรงนั้นด้วย คุณก็ขอให้เขาเปลี่ยนที่นั่งกับคนใดคนหนึ่งก็ได้ คุณจะได้นั่งติดกันกับคนที่เดินทางด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาก็ยินดีที่จะเปลี่ยน ถ้าคุณต้องรอต่อเครื่องนานๆ ก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ การรอต่อเครื่องหกชั่วโมงนั้นไม่ค่อยดี มันนานเกินไปที่จะรู้สึกชิลๆในสนามบิน แต่ก็น้อยเกินไปที่จะออกไปข้างนอก ในกรณีนี้ควรเลือกช่วงต่อเครื่องให้นานขึ้น และใช้เวลาสำรวจเมืองก่อนถึงเที่ยวบินถัดไป ถ้าคุณกำลังจะจองโรงแรม ให้เข้าร่วมโปรแกรมสำหรับสมาชิกเสมอ เช่นเดียวกับตั๋วเครื่องบิน มันไม่มีอะไรเสียหาย และคุณจะได้รับการดูแลแบบเป็นพิเศษ นอกจากนี้ เมื่อเช็คอิน ให้ขอโอกาสในการอัปเกรด คุณก็จะได้ห้องที่ดีกว่าในราคาเดียวกัน และอย่าลืมแจ้งให้โรงแรมทราบเสมอหากมีโอกาสพิเศษต่างๆ เช่น ฮันนีมูน วันครบรอบ วันเกิด หรืออะไรก็ตาม คุณอาจจะได้รับอะไรดีๆเพิ่มเติมจากพนักงานโรงแรม ถึงแม้เว็บไซต์สำหรับการค้นหาโรงแรมจะใช้งานได้ดี แต่เมื่อคุณเลือกโรงแรมได้แล้ว ให้โทรไปจองกับทางโรงแรมโดยตรง เว็บไซต์เก็บค่าธรรมเนียมในการโพสต์ข้อเสนอ ดังนั้นทุกอย่างที่ปรากฏจะมีราคาสูงกว่า ให้โทรหาโรงแรมโดยตรงเพื่อจองห้องพัก แล้วคุณจะได้ราคาที่ถูกกว่า แต่จริงๆก็อย่าไปยึดติดกับโรงแรมมากนะคะ Airbnb เป็นตัวเลือกที่ดีมาก และมีบ่อยครั้งที่คุณจะได้ที่พักหรูๆในราคาถูก นอกจากนี้ถ้าคุณไม่รังเกียจโฮสเทลมันก็สนุกดีเหมือนกัน คุณสามารถพบปะและผูกมิตรกับนักเดินทางจากประเทศอื่นๆได้ และบางทีคุณอาจได้ไปพักที่บ้านของพวกเขา ถ้าวันหนึ่งคุณไปเที่ยวประเทศนั้นๆ ตอนนี้มาจัดกระเป๋ากัน ก่อนอื่นให้ทำ checklist และเก็บไว้ในโทรศัพท์ของคุณเสมอ บางทีคุณก็นึกไม่ออกว่าต้องเอาอะไรไปบ้าง ดังนั้นให้รวบรวมรายการสิ่งของไว้ล่วงหน้า และเพิ่มลงในรายการทันทีที่คุณนึกออก ด้วยวิธีนี้คุณก็จะไม่ลืมของสำคัญตอนจัดกระเป๋าแล้ว เพื่อให้ใส่ของในกระเป๋าเดินทางได้มากขึ้น ให้ม้วนเสื้อผ้า วิธีนี้จะใช้พื้นที่น้อยลง ม้วนแชมพูและของอื่นๆที่อาจจะหกได้ไว้ในหมวกอาบน้ำ ถ้าเกิดว่ามีอะไรหกออกมาก็จะได้ไม่เลอะไปทั่วทั้งกระเป๋า นอกจากนี้แนะนำให้ใช้กล่องเก็บของ ซึ่งมันจะช่วยจัดระเบียบทุกอย่างและประหยัดพื้นที่ได้มาก เรียนรู้การจัดสิ่งของของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ กล่องทิกแท็กเนี่ยเป็นที่เก็บกิ๊บติดผมได้ดีมากเลย และพวกมันทั้งหมดจะอยู่เป็นที่เป็นทาง ใช้กระบอกเพื่อเก็บยางรัดผมทั้งหมดไว้ด้วยกัน คุณเอาปลอกหมอนไปหรือยัง เอาไปด้วยนะ มันใช้พื้นที่ไม่มาก แต่ในกรณีที่คุณรู้สึกไม่สบายตัวเวลาต้องเดินทาง คุณเอาเสื้อผ้ายัดไว้ในปลอกหมอนได้ เห็นไหม คุณมีหมอนส่วนตัวแล้ว ใส่แผ่นอบผ้าไว้ในกระเป๋าเดินทางของคุณด้วย มันจะทำให้เสื้อผ้าของคุณมีกลิ่นหอมแม้ต้องเดินทางไกล อย่าลืมถ่ายสำเนาหนังสือเดินทางและพกติดกระเป๋าเผื่อไว้ด้วย หรือว่าคุณจะสแกนแล้วเก็บไว้บนคลาวด์ก็ได้ ของดีอีกอย่างที่ควรมีก็คือ power bank ปลั๊กในร้านค้าสนามบิน และบนเครื่องบินอาจใช้ไม่ได้เสมอไปนะ เอาดินสอสีติดไปด้วย มันจะสะดวกถ้าคุณต้องการจะจดอะไรบางอย่าง ปากกาใช้ได้ไม่ดีในเครื่องบินเนื่องจากความกดอากาศ และดินสอก็ชอบหัก ดินสอสีเนี่ยจะใช้งานได้เสมอ นอกจากนี้ไม้หนีบผ้าก็เป็นอีกอย่างที่คุณอาจใช้ได้ เมื่อคุณมาถึงที่พักและไม่อยากให้แปรงสีฟันของคุณสัมผัสกับอะไรบนเคาน์เตอร์ คุณใช้ไม้หนีบผ้าเป็นขาตั้งแปรงสีฟันได้ ของอันเล็กๆแต่มีประโยชน์อีกอย่างก็คือ คลิปหนีบถุงขนมปัง มันอเนกประสงค์มากๆ คุณสามารถใช้เป็น bookmark ติดไว้ที่ปลายม้วนเทป หรือเก็บสายม้วนให้เข้าที่ แต่ที่สำคัญที่สุดมันจำเป็นมากสำหรับรองเท้าแตะ ส่วนที่เป็นรูปตัว วี มักจะหลุดออกมา เพื่อป้องกันเรื่องนี้ก็ให้ใส่คลิปหนีบถุงขนมปังไว้ด้านล่าง มันจะกันไม่ให้หูรองเท้าหลุดออกมา แล้วรองเท้าแตะของคุณก็จะใช้งานไปได้อีกนาน จะใส่อะไรดีนะ ความสะดวกสบายเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก กางเกงวอร์มและเลกกิ้งใส่สบายกว่ากางเกงยีน แจ็คเก็ตแสนสบายจะช่วยให้คุณไม่หนาว ส่วนผ้าพันคอผืนใหญ่ๆก็ควรมีไว้ด้วย พวกมันสวยดี และสามารถเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมได้ อย่าลืมสวมถุงเท้ารัดกล้ามเนื้อด้วย มันจะช่วยให้ขาของคุณไม่บวมระหว่างการเดินทาง ของอีกอย่างที่สำคัญคือ หูฟังตัดเสียงรบกวน เพราะมันจะช่วยได้มากเลย ถ้ามีเด็กน้อยอยู่บนเครื่องบิน แล้วร้องไห้งอแง เคล็ดลับขั้นสุดท้ายให้ทำเครื่องหมายว่ากระเป๋าเดินทางของคุณนั้นเปราะบาง แม้ว่าจะไม่มีอะไรเปราะบางอยู่ในนั้นก็ตาม แต่มันจะได้รับการเคลื่อนย้ายที่ดีขึ้น และกระเป๋าของคุณจะออกมาเป็นชุดแรกหลังจากลงจอด คนส่วนใหญ่นอนหลับหรือว่าเล่นโทรศัพท์ขณะเดินทาง แต่บางคนก็เล่นบอร์ดเกมเลย แต่ถ้าคุณต้องทอยลูกเต๋าปัญหาก็จะตามมา ถ้าคุณทอยอย่างไม่ระมัดระวัง ลูกเต๋าอาจจะหายหรือกระเด็นไปอยู่ใต้ที่นั่ง ซึ่งนั้นไม่ดีแน่ๆ ให้เก็บลูกเต๋าไว้ในภาชนะพลาสติกใสๆ จากนั้นเขย่าภาชนะและดูว่าคุณได้อะไร หากต้องการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆ ให้เข้าโซเชียลมีเดีย ดูรูปภาพและวิดีโอที่มีคนโพสต์ไว้ และเลือกไปในสถานที่ที่คุณสนใจ โจรล้วงกระเป๋ามีอยู่จริง แต่ว่าเรามีเคล็ดลับทำให้ของมีค่าของคุณไม่น่าสนใจสำหรับพวกเขา คุณมีกล้องราคาแพงใช่ไหม ให้เอาเทปไปติดเหมือนคุณเพิ่งซ่อมมันมา พวกโจรจะคิดว่ามันพังแล้ว ทำแบบนี้กับโทรศัพท์และแล็ปท็อปด้วย และอะไรก็ตามที่คุณไม่อยากให้มันถูกขโมย คุณเคยจบทริปด้วยการมีเหรียญต่างประเทศเยอะๆ แล้วมันใช้ไม่ได้เลยไหม เหรียญและธนบัตรบางประเภทก็เหมาะที่จะเก็บไว้เป็นของที่ระลึกจากการเดินทาง แต่ถ้ามันมากเกินไปก็น่ารำคาญอยู่ ถ้าต้องการหลีกเลี่ยง แค่บริจาคเหรียญที่เหลือก่อนที่คุณจะเดินทางออกนอกประเทศ เป็นการทำบุญและน้ำหนักในกระเป๋าของคุณก็จะลดลงด้วย